ถือไปใต้ไอ้สัตว์
รับวิวป่ะรับวิวป่ะ
เออแล้วคุยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
เอ้ยมีแถวก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รูปแขนเหมือนนครบาลเก่าเลยไอ้เหี้ย
นี่ไปขายมันอ่ะน้อง
เออมันด่าวอดก้าอยู่ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้บาบายาก้าเนี่ยมันบอกอะไรห้อง13ไก่ตอนพวกพี่เฟย์มั้งเขาเป็นหัวห้อง
ใช่
เออครับโพสต์กับพิมพ์ด่าหน้าเซิร์ชเลยห้อง13กระจอก
หมกหมกไปไหนไอ้เหี้ย
อะไรก็ไม่รู้เหี้ยมันพูดคนเดียว
ไอ้เหี้ยรูปเก่าเลยนครบาล
อะไรวะแต่นี้ไม่ได้เจอนัดเดียวเลยเฮียจะด่าก็ไม่ได้ด่าสักที
วันนี้กูไม่เอาอะไรเลยวะไอ้เหี้ยยิงไม่ได้เลย
ปกติปะ
จะหนี จะหนีจะหนีจะหนีนอนละ
โอ้ดีดอนเฉย
พวกนี้ 1-1เลยดีกว่านี่1-1เลยดีกว่า
โอ้เดี๋ยวก็ร้องอีก
แต่ต่อให้เล่นมือเดียวด้วยอ่ะอีกมือนึงเดี๋ยว ไพ่หลังไว้
โอ้
มือถือกล้องใช่ปะ
มา เอากับผมมาพี่มา
เออ
ตัวนี้ให้ติดลบเป็นพี่
เออ <laughs> พี่กับน้องผมประจวบอะไร แต่ประจวบที่เราตัด
เฮ้ยเต้ห้องเอมีนะเต้ห้องเอมีนะ
นี่เต็มเต็มแล้วอ่ะ เฮ้ยตรงที่วางตรงที่วางเอตรงที่วางเอ
ใช่ เอาไอ้เหี้ยที่วาง
เอ้ากูโดนถังขยะยิงเอ้ยไม่รถถังยิง
โอ้ยมันลูกเลยสัตว์
หาน้ำกิน
ไอ้จับกล้องจับที่นี่นะโอเคกำลังรอใคร
ตั้งนานไม่ออกไอ้เหี้ยพอกูไปแม่งออก
ไอ้วัดเชิงก่อนวัดเชิงก่อนเดี๋ยวดูว่ามันอยู่ตรงไหน A หรือ B
มีบินหน้ากลางกลางไหวปะเข้ากลางได้ก็แยกเลยซ้ายขวา
อุ้ยเหี้ยเอสตัว
ไม่ตาย มันดิ
เฮ้ยเหี้ยที่วางสองตัวนะที่วางเอ ก็ได้
ที่วางตาย
บีเลยบีเลยก็ได้
วางให้วางให้เอ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเอ้ยพี่ออฟวางเลยเอ้ยพี่โอ๊ตใครวะพี่โอ๊ตเออ เอฟดูบ้านเหรอ
ถ้าเป็นหมา
กลางตัวกลางตัว
อุ้ยไอ้เหี้ยหัวกลางไอ้หน้าเหี้ยเอ้ยนุช
ตลาดตลาดผักพี่
ตลาดตลาดตลาด
ไม่ทันแล้ว
เอฟเอฟ
เฮียใครต้องปาแฟด
กู้แล้ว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 
กู้ เหี้ย เหลือสองตัว
ไอ้เฮียพวกเราปาปะวะแฟดหรือพวกมันปาวะ
พวกมันเอ้ยไม่ใช่ไกลฝั่งเรามั้ง
ไอ้เฮียแม่งวิ่งโคตรนานเลย
Bomb defused.
เล่นไหวไหมพี่ด่านนี้เล่นง่ายนะเล่นไหวอะ
เอาเข้าข้างในเอาเข้าข้างใน
Mission failed.
บีได้ไหม
เอาดิเอาดิ
เข้าไปเลยไม่ต้องเอาประตูอะโดนตายหมดอะ
ได้ได้ได้ไปไปไป
เล่นได้
วางให้วางให้วางเอ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตวางไป
บ้านคนหนึ่งนะช่วยเดี๋ยวดูหลังให้ก็ได้
Bomb has been planted.
บ้านบนบ้านมาตัวนึง
มีหลังมานะ เข้าบีแล้วประตูข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ๊อฟ
เฮ้ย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 
เฮ้ยออฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ห่วยเอ้ยโคตรเหี้ยไอสัตว์ยิงหลังมันไม่โดนไปฟันเบรกก็เด้งไอสัตว์อุบาทจัด
ไอ้เหี้ยดีมันยัง
เอไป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 เอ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 
ไม่
ล็อกกลางล็อกกลางอยู่ล็อกกลางอยู่
ที่วางเอที่วางเอที่วางเอ
ตัว
เฮ้ยไม่ทันแม่ง
ตายที่วางเอตายเอาไปดูบ้านมันดิ
เคาน์เตอร์นะ
เฮ้ยทิ้งบ้านเราไม่ใครทิ้งบ้านเราเลยกูดูบ้านเราเองก็ได้วะ
บ้านเรามาบ้านเรามา
บ้านเรามา
Bomb has been planted.
มาเยอะซะด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตยิงไอ้นี่ให้หน่อยดูไอ้กระจกอะกระจกกลาง
เองไหวน้องเองไหวแต่ชิวเลยเอฟไปเลยสองตัว
ล็อกกลางอยู่นะล็อกกลางอยู่นะล็อกกลางอยู่ประตูกลาง
สองตัวค่อยๆเล่น
ไอ้เหี้ยมันสแนปไหวเหี้ยมันรู้จังวะ
อยู่ไหน
กลางกลาง
ไม่มันเคยพวกมันเล่นเนี้ยเมื่อกี้พี่เล่นมันก็มุมพวกมันเลย
กูกำลังจะมาแจมด้วยเลย
เพชรอีกแล้วเหรอไอ้เพชรอีก
บีบีบีไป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 
ตัววิ่งแรก
ที่วางอ๋อหลัง บ้านมันมาบ้านมันมา
อ่าได้
โอ้โห
บ้านมันมา
ยาก
บ้านมันมาบ้านมันมาเอาบ้านมาบ้านมาดิ
บ้านมันมาบ้านมันมา
Bomb has been
กูล็อกอยู่กู
เพื่อน
planted.
ล็อกอยู่
เพื่อนเพื่อนดูบ้านเราอยู่
กลางแตกกลางแตก
บีมาบีมาบีมาหน้าบีหน้าบี หน้าบีมาพี่โอ๊ตข้างหลังพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เอ้ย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 ไอ้ตรงบันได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  ขวามือพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตตรงนั้นแหละตรงนั้นข้างหน้าข้างหน้าขวามือ สวย เอ้ยที่วางที่วางที่วางสองตัวที่วางสองตัว
วาง หลังมาตัวนึงตายแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่โอ๊ตโคตรผิวอะช็อตเนี้ย กูดูอยู่พี่โอ๊ตโคตรผิวอะ
แต่เห็นว่าแบบเลิกติดลบไงกูเลยแบบโชว์หน่อย
Mission success. All right, let's move out.
เหี้ย พวกขี้โม้ ด้วยเบื่อพวกขี้โม้อะ
บีต่อไปบีต่อไป
ว่าไปเหี้ยใครแม่งตายตัวแรกวะไอ้เหี้ยติดยังติดลบอยู่เลยนะเห็นปะ
ไอ้เต้อะเต้แต่แรกเลยจ้ะ
ว่าไอ้เหี้ยติดลบอยู่เลย
ที่วางเอาไว้
สองตัวบันไดสองตัวบันไดสองตัว
โอ้ยโดนแม็กหมดไอ้สัตว์ ที่วางตัวนึงที่วางตัวนึง ตายห้ายังอ่ะ
โอ้ยเหี้ยที่วางไอ้ตัวไม่ตายไม่ตายขึ้นมาข้างหน้าแล้ว
โอ้ยเหี้ยบันไดบันไดบันไดกลางอ่ะ
มีกองไอ้สัตว์
โอ้หมดหมดตรงไอ้เหี้ยไอ้อารมณ์กูบอกไหวชิว
น่าโยกไปเองนะไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนั้นยังไม่ตายอีกวะไอ้ที่อยู่ในบีอะตั้งนานเลยด้วยไอ้เหี้ยนั่นอะ
ไอ้กระดานนี้ กระดานนี้มันด่านลับ
ไอ้สัตว์ตายมันตายยากชิบหายเลย
ด่านนี้มันด่านลับว่ะ
มันก็รับทุกด่านอ่ะ
เอาดิไฮไลท์อะ
บอกเลยว่า YouTube ต้องเข้าแล้วช็อตเนี้ย เต้อาชีพดิแบบนี่ไงไปละ
ไม่ทันและอาชีพ
ตีไหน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 
Mission fail.
เอไหม
ไปไปไปเอไป
บีอะ
Okay, let's go.
กลางไอเต้บอกกลางไป
ต้องมีที่วางละ
กลางกลางกลางเต้บอกกลาง โอ้ไอเหี้ยเอ้ย
โอ้กูโดน
โดนลูดหมด
โหรูดหมดไอ้เหี้ยพอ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  กลับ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 
พี่โอ๊ตตุ้ยพี่โอ๊ตตุ้ยเอพี่โอ๊ตตุ้ยเอ
พี่โอ๊ตตุ๋ยไปพี่โอ๊ตวิ่งไปเลยพี่โอ๊ต ไปเลยไปเลยไปเลยพี่โอ๊ต
ขวามือขวามือเอ้ยโอ้โหพี่โอ๊ตโอ
ไอ้ตรงหน้า โอ้โหที่
้
น่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งมาชนหน้ากูพอดีเลยไอ้สัตว์
เอฟกลางกลางเอ้ยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ไป
เหี้ยแม่ง timing แม่งเหยียดเหี้ยจัดเลย
ไฮไลท์ไปไฮไลท์ไป
อาชีพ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 
เอาไปเลย 30,000เนาะกับกะหรี่คนนึง
20
โอ้ยไอ้20กูอยากเดินไปตายไอ้สัส
เมียสี่ก็มีสองมา
อัดฉีดเลยอัดฉีด 30,000แถมกะหรี่คนนึงเอาไว้
ว่าแม่งไม่เดินแน่เลย
กูว่าไอ้กองกลางดักไอ้เหี้ย เอฟหลังมา เอ้ยกลาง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  เอ้าไอ้เหี้ย กูว่ากูได้ยินเสียงไม่ผิดนะไอ้สัตว์
มีเหมือนเดิมปะ
แม่งเอ้ยไปบีก็ได้ไป
All right, let's move out.
ใส่หน้าหินนี่ตาโคตรยากเลยไอ้เหี้ยสองตัวเกมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
กลาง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 มีนะ
กลาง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 
Bomb.
เฮ้ย บ้านเราบ้านเรา เต้เต้เต้
มันตายมันตายมันตายแล้ว
เออสวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คน
ไม่เล่าวะ
มามา
กลัวตายดิ
บินท้ายบีเหมือนเดิมไป
เอปะเอปะเอปะ
อ่ะเอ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 าอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เอ
บีด้วยไอ้เหี้ย
เอเอ
บีเหรอ
เอ
ระวังที่วางนะที่วางสองตัวเลยอ่ะ
ระหว่างที่ว่าเหี้ยโดนรูดหมดเลยแบบ หน้าหน้าหน้า
กลาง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 ตัวนึง
วางมา วางตัวด้วย
เอมีความ
หลังมาหลังมาหลังมา
หลังมาหลังมา
โอ้ยเหี้ย
หลังไม่ตัวใครอยู่กลางอ่ะ
ซ้ายมือเอ๊ะ
กลางจะออกกลางจะออก
นี่
นี่ไง
สัตว์คนละขั้นมันเหลือสามตัว
หักหลังมา
ซ้ายมือมีซ้ายมือมี
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ บ้านมันบ้านมัน
ติดไปแล้ววิ่งวิ่ง
ไปวางวางเฮ้ยเหลือสองคนเหลือสองคนพี่เหลือสองคน เฮ้ยเหลือไกลเหลือไกล
ไอ้เหลือก็ไก่ด้วย
ไก่ไก่ล็อกอยู่ไก่ล็อกอยู่
เฮ้ยระวังนะพี่แพ้นะ
ระวังกลางระวังกลางไอ้นี่มันล็อก แม่งด้วยกลาง
Bomb has been planted.
ไก่ล็อกอยู่ไก่ล็อกอยู่
ล็อกกลางไว้พี่ล็อกกลางไว้ล็อกกลางไว้
กูไอ้เหี้ยพี่เหี้ยอะไร
มึงไม่วางเปิดหรอไปเล่นนู่น
ก็หวังเปิดอยู่
เอาไก่มึงเปลี่ยนที่เฉยเลยสัตว์
ไม่เป็นไร
ถ้ามันมาเคาน์เตอร์
ไม่เป็นไรให้ไก่ยิงไปก่อน
เอ้ยไม่เป็นไรเรา ตำแหน่งเราดีละ
เอาระวังระวังมีแก๊สปะ
เล่นวิเล่นวิดีกว่าเล่นวิ
มันมามันเดินมันเดิน
เฮ้ยขยะจัดคิดเสี่ยวเอ้ย
ยังออกไปไหนกันหมดอ่ะไอ้เหี้ย
Red team win.
รับดิ โอ้วิ่งแล้วหนึ่ง